พุทธศาสนาในมถุราได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับศาสนาพราหมณ์ ศาสนาเชน และลัทธิท้องถิ่นที่มีมาแต่เดิม ทั้งอาชีวกะ จารวกะ และตกอยู่ในสภาพการขึ้นลงตามกษัตริย์และราชวงศ์ที่สับเปลี่ยนกันเข้ามาครอบครองเมืองนี้ จนถึงศตวรรษที่หนึ่งเมื่ออิทธิพลของอินโดไซเทียน หรือสแทรปทางตอนเหนือ ก้าวเข้ามามีบทบาทในช่วงเวลาที่พุทธศาสนากำลังได้รับความนิยมอยู่ทางตอนบน ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิ Kushan หรือกุศนะ ในขณะที่มถุราเองก็มีผู้นับถือศาสนาพุทธอยู่เป็นทุนเดิม จึงมีส่วนสำคัญให้ราชวงศ์อินโดไซเทียน ให้การอุปถัมภ์ไปพร้อมกับการปกครอง เราจะเห็นได้จากพุทธศิลป์ที่มีชื่อเสียงของเมืองมถุราในช่วงศตวรรษที่หนึ่ง อยู่ในการอุปถัมภ์ของราชวงศ์นี้ จนในเวลาต่อมาก็เข้าสู่ยุคจักรวรรดิ Kushan การเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าในมถุราช่วงแรก คือประติมากรรมหินทรายชมพูแดง ประเภทพระโพธิสัตว์ Kapardin ซึ่ง Kapardin ในที่นี้หมายถึงพระโมลีขมวดเป็นจุกอยู่บนกลางขม่อม หรือกลางพระเศียร แสดงลักษณะหลังจากสละชีวิตเจ้าชาย ละทิ้งผ้าโพกพระเศียร และเครื่องประดับเพชรพลอยอันหรูหรา พระองค์สวมเพียงผ้าคลุมธรรมดา และผ้าโหตี ซึ่งเป็นเครื่องนุ่งห่มท่อนล่างของผู้ชายในชมพูทวีป งานแกะสลักหินทรายแดงชมพูในช่วงเวลานี้ ส่วนใหญ่มักจารึกเป็นพระโพธิสัตว์ มากกว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า นักประวัติศาสตร์ตีความว่าอาจเป็นเพราะข้อห้ามทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะสถาบันสงฆ์สารวาติวาสที่ระบุในพระวินัยที่พระพุทธองค์ห้ามแสดงภาพในร่างของมนุษย์ทั่วไป แต่ทรงพุทธานุญาตเป็นพระโพธิสัตว์ได้ ด้วยคตินิยมนี้โดยบัญชาของกษัตริย์หรือชนชั้นปกครอง จึงอาจกำหนดให้ศิลปินช่างแกะสลัก เลือกที่จะแสดงเป็นพระโพธิสัตว์มากกว่า ถึงอย่างนั้นก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตถึงประติมากรรมบางชิ้น ที่อาจแสดงเป็นรูปพระพุทธเจ้าอยู่บ้าง ในช่วงศตวรรษที่หนึ่งประติมากรรมทางพุทธศาสนาประเภทโพธิสัตว์กัมปดีน พร้อมบริวารที่เป็นผลงานจากพนธุลาได้แก่คาทราสตีนประติมากรรมศิลาโพธิสัตว์สักยมุนีประทับนั่งในท่าอภัยมุทรา มีคำจารึกภาษาสันสกฤตว่าอโมหาอาซี จากราชวงศ์ Northern Satraps ผู้สร้างพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ในสมัยคชาตาปะระบุชื่อผู้บริจาคเป็นสตรีที่มีเกียรติในราชวงศ์ ชาวตะวันตกเรียกว่าเลดี้คชาตาปะ หรือนำดายีเป็นผู้อุทิศสร้างพระโพธิสัตว์ เพื่อประโยชน์สุขและความสุขของสรรพสัตว์ที่นับถือสารวาติวาส นี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าพระพรหมพระอินทร์ กระทำการบูชาพระโพธิสัตว์ คือคทาโพธิสัตว์สตีลที่มีชื่อเสียง โดยเป็นพระโพธิสัตว์กบดินที่ยังคงสภาพสมบูรณ์เพียงองค์เดียว ที่เหลืออยู่จากสมัยคชาตปะ และถือเป็นต้นทางของพระโพธิสัตว์กบดิน ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นตัวอย่างของงานมัทุราที่คลาสสิกงดงามและดีที่สุดชิ้นหนึ่ง ปัจจุบันได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างดีในพิพิธภัณฑ์เมืองมัทุรา จึงเป็นที่ยอมรับกันว่าพระโพธิสัตว์ประทับนั่งและบริวารนี้ จัดอยู่ในประเภทกับบดินที่พัฒนาขึ้นในช่วง Northern Steppe ยังปกครองมัทุรา ก่อนการมาถึงของคูชาน และยังดำเนินต่อไปในสมัยคูชานจนถึงสมัยพระเจ้าฮูวิชกะ ก่อนจะถูกแทนที่ ด้วยพระพุทธรูปศิลาทรายแดง ที่สวมเครื่องคลุมห่มแบบสังคติ เมื่อมาดูบทบาทการขยายดินแดนของจักรวรรดิคูชานลงมาทางใต้จากฐานที่มั่นบริเวณหุบเขาเพสวา เข้าสู่มัทุราพื้นที่อินเดียกลาง ในการครอบครองขยายดินแดนนี้ มัทุรากลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิคูชานในรัชสมัยของพระเจ้าวีมากัดพิเศษ และจากนั้นในสมัยพระเจ้ากนิษกะก็กลายเป็นเมืองหลวงทางตอนใต้ของจักรวรรดิ ซึ่งศิลปะกรีกพุทธของคันธระ ก็พัฒนาในช่วงเวลานี้อย่างเต็มที่ทางตอนบนเช่นกัน ดังจะเห็นได้จากก่อนหน้านี้มีการพบโกฏหรือพระอบพิมาลันหรือพระพุทธรูปนั่งบุตรการาที่สถูปบุตรการาในลุ่มน้ำสวัสดิ์ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการขุดพบประติมากรรมชิ้นที่สองในหินทรายสีแดงมัทุราที่โดดเด่นที่เมืองตักกศิลาในคันธระ ซึ่งสามารถสืบค้นต้นทางที่มีการสร้างพระโพธิสัตว์ขึ้นเป็นจำนวนมากในมัทุราช่วงเวลานี้เช่นกัน นอกจากนี้การค้นพบประติมากรรมของราชวงศ์คูชาน จากบากเตียไปจนถึงภูมิภาคมัทุราเช่นงานแกะสลักขนาดใหญ่ของผู้ปกครองคูชาน โดยเฉพาะพระเจ้าวิมากัดพิเศษพระราชบิดาและพระเจ้ากนิษกะ ซึ่งถูกพบในซากปรักหักพังของอารามในมัทุรา ประติมากรรมแกะสลักมีลักษณะเด่นคือส่วนหน้าและท่าทางการต่อสู้ โดยมีการแสดงภาพพระเจ้ากนิษกะถือดาบและกระบองขนาดใหญ่อย่างมั่นคง ภายใต้เสื้อโค้ทหนาและรองเท้าบูทแบบฉบับของชาวเอเชียกลาง โดยไม่คำนึงถึงสภาพอากาศที่อบอุ่นของอินเดีย เสื้อโค้ทประดับอย่างหรูหราด้วยไข่มุกหลายร้อยเม็ดแสดงถึงสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และอำนาจของราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ พร้อมกับย้ำจากจารึกอักษรพรามีที่สลักลงไปในประติมากรรมว่าเป็นพระเจ้ากนิษกะ ในประโยคที่แปลความหมายออกมาว่า The Great King King of King Son of God กนิษกะ ถึงอย่างนั้นก็มีข้อสังเกตว่า ก่อนหน้าการมาถึงของพระเจ้ากนิษกะ หลักฐานจากวัตถุโบราณในแหล่งโบราณคดีทางตอนเหนือของอินเดีย บอกในตัวเองอยู่แล้วว่า สิ่งแสดงถึงการนับถือพระพุทธศาสนาของพระเจ้ากนิษกะเห็นได้จากพระอบ หรือกฎบรรจุพระบรมสารีริกธาตุทั้งที่ชากิคิเดรี และบิมาลัน และที่ยืนยันถึงยุคสมัยของพระองค์ได้เป็นอย่างดี คือเหรียญกนิษกะ โดยเฉพาะเหรียญทองคำที่พบเพียงหกเหรียญ มีสองราคาคือดีนาแปดกรัมและสองกรัม เป็นพระพุทธองค์สวมจีวรและสังฆติ เป็นประติมากรรมนูนต่ำแบบคันธระ ที่มีส่วนผสมของอิทธิพลวัฒนธรรมเฮเลนิสต์ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบเหรียญเป็นพระโพธิสัตว์อริยเมตไตร รวมถึงพุทธปฏิมาอีกเป็นจำนวนมาก ที่พบในแถบคันธระ และทั่วรัศมีทางตอนบนของอินเดีย แต่เมื่อจักรวรรดิ Kushan ลุกคืบเข้าสู่มัทุรา พัฒนาการดังกล่าวกลับไม่ได้หลั่งไหลเข้าสู่มัทุราอย่างที่ควรจะเป็น ในสมัยที่จักรวรรดิ Kushan แผ่อิทธิพลเข้ามา พบพระโพธิสัตว์ที่มีการระบุจารึกปีที่สาม หรือคริสตศักราชหนึ่งร้อยสามสิบในสมัยพระเจ้ากนิษกะ ที่เห็นได้ชัดคือพระโพธิสัตว์ปาลา ขนาดความสูง สองร้อยห้า เซนติเมตร ที่มีการค้นพบในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด โดย เอฟ โอ ออเตอร์ นักโบราณคดีชาวเยอรมันที่เมืองสารนาถ แม้จะต่างที่ต่างทาง แต่ก็มีการตีความว่าเป็นประติมากรรมประเภทเดียวกับที่มัทุรา แต่อาจถูกย้ายมายังภูมิภาคคงคา จึงจัดเป็นประติมากรรมร่วมสมัย เนื่องจากมีจารึกปรากฏอยู่ชัดเจน โดยจารึกระบุว่า พระภิกษุชื่อบาละ ได้ถวายไว้ในปีกนิษกะที่สาม มีคำพรรณนาว่าพระเจ้ากนิษกะมีเสนาบดีหลายคน ภายใต้คำสั่งของพระองค์ เพื่อปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่ของพระองค์ ได้แก่ชื่อของเสนาบดีฝ่ายเหนือของอินโดไซเทียน วานาสปารา หรือมหากัตตระปะ หรือมหาสัตตปะ นอกจากนี้ยังมีชื่อคละปาลนะ และคชาตปะ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นสตรัปสำหรับดินแดนทางตะวันออกของอาณาจักรพระเจ้ากนิษกะ เป็นการยืนยันว่า อิทธิพลของจักรวรรดิ Kushan ได้เข้ามาครอบครองดินแดนที่เป็นของอินโดไซเทียน หรือ Northern Steppe อย่างเบ็ดเสร็จ และราชวงศ์อินโดไซเทียนทางตะวันออก ก็ได้กลายมาเป็นสแทปหรือประเทศราชต่อ Kushan เช่นเดียวกับที่ก่อนหน้านี้เป็นเจ้า หรือผู้ครองในดินแดนประเทศราชนับตั้งแต่สมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ สำหรับพระโพธิสัตว์บาลา นอกจากส่วนที่แกะสลักเป็นร่างกายมนุษย์แล้ว ยังมีส่วนที่เป็นร่มหรือฉัตรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณ สามร้อยสี่ เซนติเมตร มีเพลาเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วย มีจารึกข้อความมหาราชากนิสกะ ซึ่งมีความหมายว่าพระเจ้ากนิสกะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ด้านล่างของร่มเป็นลายนักษัตร คล้ายกับจักรราศีที่มีมาจากอิทธิพลของกรีกในยุคกลางของอินเดีย ปัจจุบันได้รับการเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์สารนาถ นอกจากนี้ยังมีพระโพธิสัตว์ที่จัดเป็นประเภทเดียวกับพระโพธิสัตว์กัมปดิน คือพระโพธิสัตว์ประทับนั่งอยู่ในคิมเบลอาร์ตมิวเซียมมลรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา มีลักษณะการม้วนพระโมลีส่วนบนสุดแต่หักไป องค์พระโพธิสัตว์ประทับนั่งบนบัลลังก์มีบริวารหรือเทพยืนด้านหลังซ้ายขวา พระแท่นตั้งอยู่เหนือศูนย์กลางวงล้อธรรม มีบริวารสองคนถือดอกไม้ และสิงโตมีปีกยืนซ้ายขวาหันหน้าออกด้านริมสุด ขอบด้านหน้าพระแท่น มีจารึกชัดเจนเป็นภาษาสันสกฤตผสม ที่แปลความโดยเจอราร์ดฟัสแมน ความว่าในปีที่สี่ของพระเจ้ากนิษกะ ตรงกับเดือนสามวันที่ยี่สิบหก พระธรรมนันดิน ผู้เป็นสาวกของพระโพธิเสนา ได้สถาปนาพระโพธิสัตว์นี้ไว้ในวิหารของตน พร้อมด้วยบิดามารดา บริวาร กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด อย่างไรก็ดีในระยะหลัง จารึกอุทิศและรูปสลักพระโพธิสัตว์กัมปดิน ก็ไม่ปรากฏขึ้นอีก แต่เป็นรูปแบบของพระพุทธรูป ที่มีผ้าจีวรคลุมไหล่ทั้งสองข้าง ในศิลปะแบบคันธระมากกว่าโพธิสัตว์ปรากฏขึ้นแทน และแพร่หลายสืบเนื่องมาจนถึงสมัยคุปตะ นักประวัติศาสตร์ตั้งข้อสังเกตว่า รูปแบบของประติมากรรมเหล่านี้ ชวนให้นึกถึงประติมากรรมยักษาขนาดใหญ่ไม่กี่ศตวรรษก่อนหน้านี้ และแม้ว่าอินเดียจะได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมเฮเลนิสต์ แต่กลับพบเห็นได้น้อยมาก หรือแทบจะไม่มีเลยในศิลปะแบบกรีกพุทธของคันธระในมัทุรา มีการอนุมานถึงสาเหตุดังกล่าวว่ามาจากเหตุใด ด้วยเหตุผลย้อนแย้งระหว่างอำนาจของจักรวรรดิ Kushan กับวัฒนธรรมใหม่ที่มีการสร้างพระพุทธรูป และพระโพธิสัตว์ขึ้นแล้วในรัชสมัยของพระเจ้ากนิษกะ แถบเขตหุบเขาเปสวา ซึ่งเป็นที่ตั้งของคันธระและตักกศิลา ซึ่งรูปเคารพนี้ก็ได้แพร่หลายไปยังอาณาจักรรอบบริเวณ รวมถึงเส้นทางสายไหมที่ครอบคลุมเอเชียกลาง เปอร์เซีย คาบสมุทรอาหรับ และยุโรป ปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นเรื่องง่ายที่พระเจ้ากนิษกะจะใช้อำนาจรุกคืบพร้อมกัน ทั้งในด้านการปกครอง และวัฒนธรรมใหม่ทางศาสนา มีการตั้งข้อสังเกตว่า พระเจ้ากนิษกะอาจคำนึงถึงปัจจัยหลักที่มัทุราเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูที่เป็นเมืองประสูติของพระกฤษณะ กับความหลากหลายทางลัทธิความเชื่อ และเป็นเมืองพุทธที่เป็นเมืองเกิดของพระอุปคุตเถระ ผู้ให้กำเนิดนิกายสรวาติวาส ซึ่งในพระวินัยระบุถึงพุทธดำรัส ที่ไม่ให้สร้างรูปพระพุทธองค์ แต่สามารถสร้างพระโพธิสัตว์ได้ อาจเป็นด้วยเหตุผลนี้ หลักฐานในปัจจุบันจึงพบเพียงพระโพธิสัตว์กัมปดินที่สร้างในรัชสมัยของพระองค์เท่านั้น จนถึงราวปีคริสตศักราช หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รัชกาลพระเจ้าฮูวิชกะ ผู้เป็นโอรสพระเจ้ากนิษกะ ในสมัยนี้ได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของการปกครองคูชาน และพุทธศาสนามหายานก็ปรากฏขึ้นในช่วงเวลานี้อย่างชัดเจนเช่นกัน โดยเฉพาะพระโพธิสัตว์ประทับยืน อมิตาภพุทธะ นอกจากนี้ยังพบรูปปั้นในโกวินนากา บริเวณชานเมืองมัทุราที่มีจารึกอักษรพราหมีชัดเจนว่า พุทธสยาอมิตาภสยา ในช่วงคริสตศักราชที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก จีวรคลุมอังสาหรือไหล่ทั้งสองข้าง อันเป็นศิลปะของคันธระก็เข้าสู่มัทุรา มีการพบรูปปั้นแกะสลัก มีอายุระหว่างศตวรรษที่หนึ่งถึงสองในมัทุรา เช่นรูปปั้นสัปตาลิชิทิลา ซึ่งบ่งบอกว่าอาจมีอิทธิพลต่อศิลปะท้องถิ่น รูปปั้นแกะสลักเหล่านี้กล่าวถึงพระพุทธเจ้ามากกว่าพระโพธิสัตว์ ซึ่งหลายองค์มีอายุราวศตวรรษที่สอง และกลายเป็นรูปแบบพระพุทธรูปที่แพร่หลาย โดยแสดงลักษณะอิริยาบถที่เห็นในศิลปะกรีกพุทธที่คันธระ โดยเบื้องหลังของพระเศียรล้อมรอบด้วยรัศมี ฉลองพระองค์คลุมไหล่ทั้งสองข้าง พระหัตถ์ซ้ายจับปลายจีวร ส่วนพระหัตถ์ขวาเป็นอิริยาบถปราศจากความกลัว บ่งบอกถึงการปกป้องความสงบสุข และความเมตตากรุณา ที่เรียกว่าอภัยมุทรา มีการวิเคราะห์กันว่าพระพุทธรูปยืนแห่งมัทุรา ดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานระหว่างประเพณีประติมากรรมท้องถิ่นที่ริเริ่มโดยยักษากับการออกแบบพระพุทธเจ้าจากศิลปะกรีกพุทธแห่งคันธระ และจากช่วงเวลานี้คุณภาพของรูปแกะสลักก็เริ่มลดลง อาจเป็นเพราะความเสื่อมถอยของจักรวรรดิคูชาน ในช่วงรัชสมัยพระเจ้าวาสิสกะ กษัตริย์องค์ที่เก้าแห่งคูชาน ปกครองระหว่างปีคริสตศักราช สองร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองร้อยหกสิบเจ็ด พบพระโพธิสัตว์ในรูปแบบที่วิจิตรหรูหรา เช่นมีสร้อยคอเส้นใหญ่ ผ้าโพกศีรษะหรูหรา ปลอกแขนมีเพชรพลอย คาดเชือกหน้าอก ซึ่งนักประวัติศาสตร์ตีความว่าการแต่งกายและเครื่องประดับเหล่านี้ เป็นการนำมาใช้เพื่อพรรณนาถึงพระวิษณุ หรือเทพในศาสนาฮินดู แต่มีอิทธิพลชัดเจนถึงศิลปะคันธระ มีคำจารึกว่าปีที่ ยี่สิบแปด ของจักรพรรดิ Kushan วาสิสกะ อย่างไรก็ดี ขณะที่พุทธศาสนาเฟื่องฟู ภายใต้การหนุนนำของจักรวรรดิ Kushan นับตั้งแต่ศตวรรษแรกของคริสตกาล แม้จะยังไม่มีการแสดงภาพพระพุทธเจ้าปรากฏร่างกายเป็นมนุษย์ในเวลานั้น แต่พุทธศิลป์ในมถุราก็ปรากฏพระเวทสามองค์ คือพระอินทร์ พระพรหม และพระสุริยะ ในประติมากรรมทั้งการประสูติ การเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หรือการเสด็จไปประทับยังถ้ำอินดาศิลา นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้อาจเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เทพและเทพีของศาสนาพราหมณ์เทวนิยมปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้น เมื่อรวมกับเทพสำคัญอย่างพระวิษณุ พระศิวะ พระสุริยะ พระศักติ และพระคณปติกับเทพย่อยจำนวนหนึ่ง จนกลายเป็นก้าวย่างสำคัญของศาสนาพราหมณ์ในช่วงเวลาถัดไป ถึงอย่างนั้นในช่วงเวลานี้ก็ยังมีประติมากรรมอื่นๆที่มีองค์ประกอบของเฮเลนิสต์ถูกนำมาใช้หรือแพร่หลายอยู่ในมถุรา เช่นความสมจริงในอุดมคติ อย่างทรงผมหยิกและรอยพับของผ้า รวมถึงลวดลายอื่นๆ เช่นรวงผึ้ง อะแคนทัส ฉากบาคาเลียนที่ล้อมคูเบลา อีโรสถือพวงมาลัย ไททัน เฮราคิส และมีเนียนไลออน รวมถึงอินทรีแห่งซูสเป็นต้น การแสดงออกของประติมากรรมมักสะท้อนถึงสภาพอากาศที่อบอุ่นขึ้น จากเสื้อผ้าที่ดูเคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากขึ้น มีการปิดไหล่เพียงข้างเดียว แทนที่จะเป็นทั้งสองไหล่ นอกจากนี้ประเภทใบหน้ายังมีแนวโน้มที่จะกลายมาเป็นอินเดียมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งบรรยจีในลัทธิเฮเลนิซึมในอินเดียโบราณ บรรยายถึงลักษณะแบบผสมของศิลปะมถุรา ที่มีความต่อเนื่องโดยตรงของศิลปะอินเดียเก่าจากพาราหุตและสันจี ในทางกลับกันอิทธิพลแบบคลาสสิกที่ได้รับมาจากคันธระก็ส่งผลด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามในบางกรณีอิทธิพลที่ชัดเจนจากศิลปะคันธระสามารถสัมผัสได้ เช่นในกรณีของรูปปั้นเฮราคิสบีบคอสิงโตเมเนียนที่ค้นพบในมถุรา และปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์อินเดียโกลโกตา เช่นเดียวกับฉากบัคคานาเลียน แม้ว่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะคันธระ แต่การวาดภาพเหมือนของเฮราคิสนั้นไม่แม่นยำอย่างสมบูรณ์ และอาจแสดงถึงการขาดความเข้าใจในประเด็นดังกล่าว เนื่องจากเฮราคิสสวมชุดหนังของสิงโตที่กำลังต่อสู้อยู่แล้ว ฉากแบบบัคคานาเลียนจำนวนมากที่มีการดื่มไวน์และการแสดงความรักใคร่ครวญยังสะท้อนฉากที่คล้ายกันในศิลปะคันธระ และดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับลัทธิไดโอนิเซียสแต่เป็นตัวแทนของเทพเจ้าคูเบลาของอินเดีย รูปแกะสลักแผงบัคคาเนเลียน ดูเหมือนจะทำหน้าที่เป็นแท่นรองรับสำหรับใส่บาตร ดังที่เห็นได้จากรอยหยักรูปวงกลมที่สลักไว้ตรงกลางของพื้นที่ด้านบน ที่ตั้งขึ้นใกล้กับพุทธสถาน เมื่อเราเห็นประติมากรรมแกะสลักจากศิลาทรายชมพูแดง ที่มีพระเศียรกลม เกศาขมวดเป็นปมกลางพระเศียร ริ้วจีวรบางเบาแนบสนิทองค์ ประทับยืนหรือนั่งบนบัลลังก์ มีบริวารรายรอบทั้งด้านหน้าและเบื้องหลัง สังกติพาดคลุมอังสะด้านซ้าย ในบางองค์จีวรพาดอยู่บนบ่า แบบเดียวกับที่พระสงฆ์ตลบจีวรขึ้นมาบนบ่าเพื่อคลายร้อน หรือความสะดวกต่อกิจที่กำลังทำ สิ่งนั้นคือพระโพธิสัตว์ประเภท Kapardin ในศิลปะแบบมัทุรา ที่สร้างมานับตั้งแต่สมัยที่อินโดไซเทียนยังเรืองอำนาจ สืบเนื่องมาจนถึงจักรวรรดิ Kushan ในสมัยพระเจ้ากนิษกะ หากเราพบประติมากรรมมีผ้าห่มคลุม อาจเพิ่มเติมด้วยรัศมีด้านหลัง ประทับยืนตริพังหรือนั่ง นั่นคือพระพุทธรูปมัทุราที่ได้รับอิทธิพลจากคันธระ โดยยึดแบบมาจากเทพเจ้ากรีกและโรมัน แต่ยังคงมีพระพักตร์คล้ายคนท้องถิ่นหรือชาวอินเดียมากขึ้น นาสิกโด่งน้อยกว่า แสดงกิริยาดุจมนุษย์ ทั้งการคลองผ้า จับปลายจีวรที่เป็นรอยม้วน หรือลูกบวบเสมือนการจับจริง ศิลปะนั้นก็คือพระพุทธรูปของมัทุราในสมัยหลังพระเจ้ากนิษกะ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้จึงเป็นที่มาของพระโพธิสัตว์ และพระพุทธรูปศิลปะมัทุรา ที่ถือกำเนิดขึ้นบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ และดำรงอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ก่อนจะทอดเวลาออกไปรับช่วงกับสมัยของคุปตะ อันเป็นช่วงเวลาที่คนท้องถิ่นก้าวขึ้นมาผงาดอย่างแข็งแกร่ง ทั้งการเมือง การปกครอง การค้า และการศาสนา ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ